ลูกทีหลังอ่ะ เข้ามาลูกร้อน
อ๋อ โอ้แดด
แดดแรง
สองวันนี้คือแบบไอ้นี่ไหม
แต่จะปิดให้ค่ะพนน
ไหนว่าหอม
เดี๋ยวคือ
มา
เอา นอนนอนนอน
มาเร็วยายอยู่นี่เลย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
อ่า
เลยลูกมาเตรียมพร้อม
กบมาแล้วกบกบเบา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 
หายายตก
เบาเบาเบา
ยาย
เออ
นึกว่าเองจะอยู่
ชื่นใจจริงเลยเบาเบาลูกเบาเบา
หอมมากหอมมากหอมมาก
เออ
โยกกระดิกหาง
อ่ะไป
เบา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 
คิดถึงกันแน่เลยไม่อยู่อะแค่ไม่มาอาทิตย์นึงยังคิดถึงกันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
จะมาให้ชื่นใจก่อน
ดูหอมกันจนหัวลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ด ลื่นปึ๊ดเลย
ยายดูอะไรเนี่ย มันช้างไหม
เนี่ย
หนังเหมือนช้างเลยว่ะ
รักแม่ไหมเนี่ยฮะ รักแม่ป่ะ รักกันเปล่าถามจริงอะรักกันไหมเนี่ยที่มาหากันทุกวันเนี่ย คิดถึงกันป่ะ
โอ้มีไฟด้วยเว้ยไฟแวบแวบแวบ
ไปหายายมั่งไปหายาย
อ่ะไปหายาย
มาหายายที่ไปไว้แบบ
อ่ะ
ไฟแวบแวบ
ยายพาไป
โอ้
โอ้
มันหล่อมากเลย
หล่อ
ไวด้วย
เอ๊ะมีไฟแวบแวบด้วยอ่ะเออ
แม่ว่าหล่อ
ไปแล้วรถ
แม่ว่าหล่อไหมล่ะหลานแม่เนี่ย
เหมือนลีโอขึ้นทุกวันแล
ไฟ้แวบแวบ
ว
แม่นะ
แวบแวบ เออ
ไปแวบแวบ ไปไหนได้รู้ว่าแม่ตีไปตรงไหนได้มีไฟติ้ดด้วยไมกี้ไมกี้
กบกี กบกี้ลูกไมกี้อ๋อเป็นสัญลักษณ์ลูกเห็นไฟแล้วแวบแวบแวบ
แบบนั่นไมกี้กูแน่เห็นไฟแล้วเป็นไมกี้แน่ถ้าตัวอื่นไม่มีไฟติดทั้งหลัง
โอ้ย